วันที่2ของการลงคลิปนะคะ ด้วยชื่อคลิปว่า ลาวี367นะคะ เป็นภาษาไทยตัวเลขไทยนะคะ ก็ <laughs> มีหลายๆท่าน ส่งมาส่วนตัวบ้าง แล้วก็ หลายคนที่ เข้าไปชมก็สงสัยว่าทำไมไม่ส่งเสียงไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็พอดีวันนั้น คิดว่าจะลองทำเป็นแบบ ไม่ส่งเสียงดูนะคะ แล้วก็ ยังไม่รู้ขั้นตอนอะไรมากมายนัก แล้วก็เป็นมือใหม่จริงๆนะคะ การตัดต่ออะไรก็ยังไม่เก่ง วันนี้จะมาอีกเส้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้จริงๆ จากที่พักมานะคะ ตรงนี้ชื่อเมืองลาโวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโบสถ์ของเมื่อวาน ก็อันนี้เป็นตึกของห้องสมุดนะคะ เดี๋ยวช่วงระหว่างผ่านคนจะไม่ได้พูดนิดนึงนะคะ ไม่เห็นชัดๆนะคะ ตึกของห้องสมุด และเมื่อวานที่เดินลงไปส่วนของแม่น้ำนะคะ ที่ให้ชมนั้นยังเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเอาใกล้ๆชมบรรยากาศ วันนี้แดดจะมีน้อยกว่าเมื่อวานนิดนึงนะคะ แต่อากาศกำลังเย็นสบายค่ะ ช่วงนี้ก็ฝาก ติดตามฝากรับชมแล้วก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ เริ่มได้ยินเสียงน้ำแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันค่ะ จำตึกเมื่อวานได้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นโบสถ์เก่าแก่ของเมืองนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเลย เหตุผล <laughs> สังเกตว่าเมื่อวานจะต่างจากวันนี้นะคะ เมื่อวานเป็นวันจันทร์ ดังนั้น มันจะค่อนข้างเงียบ แต่วันนี้นะคะ วันอังคารคนเริ่มทำงาน ตรงนี้เป็น เขาเรียกวิทยาลัยนะคะ ก็เหมือนบ้านเรา ตอนหลังจากจบม.6 แล้วนะคะ ไม่ใช่สิม.3 ค่ะ ที่นี่เขาจะมาเรียนต่อที่นี่เป็น ช่วงวิชาชีพนะคะ ส่วนใหญ่ ก็ เรื่องระดับการศึกษาอะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยเก่งนะคะ สังเกต เอกสารที่อยู่ในซองนี้นะคะ ถ้าอ่านเข้าไปใกล้ๆก็คือ Centre Hospitalier Derby เหตุผลคือวันนี้จะไปพบหมอ <laughs> ของชื่อ คนรู้จักค่ะ จะไปพบหมอ ประจำตัวนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วมีปัญหาสุขภาพหลายด้านเลยนะคะ แต่ ต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ และต้องเป็นช่วงโควิดด้วย เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์การมาหาหมอและ ทำอย่างไร หลังจากพบหมอแล้วนะคะ ไปพบกันค่ะ Ça va?
Oui, ça va très bien.
C'est en forme.
Oui, mais je suis contente que tu Je croyais que tu disais. Attends, quand même. Vas-y. C'est mieux comme ça.
C'est mieux. เดี๋ยวตรงนี้อีกไม่ไกลนะคะ ก็เป็นคลินิกหมอค่ะ ที่นี่ของระบบเขาก็คือ เราจะไม่เข้าไปโรงพยาบาลถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะคะ ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะคะ ระบบการแพทย์ก็เป็นอย่างนี้คือเราจะต้อง มานัดหมอประจำตัว จะนานแค่ไหนก็ต้องมา อันนี้ ทำนัดไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ประมาณ1 เดือนนะคะ ถึงได้นัดของวันนี้นะคะ ก็ นี่แหละค่ะระบบของที่นี่ ก็เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายนี่ก็เจอคลินิกหมอแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ คลินิกหมอจะมีหมออยู่ประมาณหลายท่านอยู่ วันนี้ <laughs> เพื่อนมาด้วยจะเป็นล่ามให้ค่ะ ไปพบกันนะคะ เราเดินมาจากคลินิกหมอทางโน้นได้สักระยะนะคะ <laughs> ก่อนจะถึงร้านขายยา เพื่อนรุ่นคุณแม่เขาบอกว่า มาถ่ายรูป
C'est beau.
จำได้ไหมคะ ต้นนี้ โอ้มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ
Il est magnifique.
ว้าว
Il est vraiment beau.
สวยมากๆเลยค่ะ
Magnolia.
ชื่ออะไรนะคะ
Et derrière, il est beau aussi le blanc.
Comment il s'appelle?
Ça s'appelle un magnolia.
Magnolia.
Ouais.
Ça s'écrit comment?
Magnolia.
Ma
Magnolia.
Ma
Magnolia.
Nio Lia.
Oh, c'est un bon exercice. <laughs>
<laughs> นอกจากจะเป็นเพื่อนต่างวัยรุ่นคุณแม่แล้วนะคะ เขาก็ยังเป็นช่วยสอนภาษาฝรั่งเศสไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งไปให้ชมนะคะ
Donne-moi tes papiers, là, comme ça tu pourras filmer plus facilement. Tu pourras faire la journaliste plus facilement.
คลิปนี้ต้องบอกว่ามีผู้ช่ว
La reporter.
ยแบบไม่จำเป็นนะคะ เราพูดภาษาไทยก็ไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> น่ารักอะไรจะปานนี้เนี่ย ช่วยถือเอกสารให้ เดี๋ยวมาถึงร้านขายยาแล้วนะคะ
Attends, je veux dire bonjour à mes amis.
อาวิช่วงท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ก็อาจจะพูดถึง <laughs> ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมากมายนะคะ เพียงแต่จะบอกเล่าวิถีชีวิตเล็กๆเท่านั้นเองนะคะ ก่อนจบคลิปวันนี้ก็เป็นส่วนของเขาเรียกย่านธุรกิจนะคะ หลายๆอย่างเขาก็จะเอาออกมาด้านนอกของเมืองนะคะ ไม่ได้อยู่ในตัวเมือง ก็ต้องจำเป็นต้องใช้รถนิดนึง เดี๋ยวเพื่อนรุ่นแม่ก็จะไปส่งเราที่ห้องพักนะคะ ลาวันนี้ไปก่อนนะคะ อากาศครึมๆไม่เหมือนเมื่อวานค่ะ
Bon, allez, c'est bien. Je vais aller acheter un légume. Allez.